โอเคนะครับ ต้องขอสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับพวกผมนะครับ Neptuna and Nook นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ แต่ลงคลิปอาจจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์ นะ ก็ต้องขอสวัสดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกผมนะครับ Neptuna and Nook นะครับ วันนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับสำหรับอ่าเล่น First Try Beyond นะครับ ก็อัปเดต patch สามจุดสิบ นะครับ ก็มีความน่าตื่นเต้นพอสมควรเลยนะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาเล่นเพลงหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนบอกว่าเพลงเนี้ย หนูพังแน่นอนพี่พังแน่ๆ นะครับ ก็คือ Heavendoor นะครับ แต่ว่ามีคนบอกว่าสปอยว่านิ้วพังแน่ๆผมว่าคงไม่ใช่ Heavendoor แล้วล่ะก็จะเป็น Helldoor มากกว่านะครับ <laughs> อ่า นะครับ ผมยังไม่รู้เลย Beyond เท่าไหร่ แต่นิ้วพังเขาไม่ไม่ไม่น่าจะพ้นสิบ สิบบวกสิบเอ็ด ไม่พ้นจากนี้นะ แต่ดูจากตรงนี้แล้วน่าจะสิบบวกแล้วครับ นี่ นี่ คะแนนแต่ละคนนี่ โหดกันเก่งมากเลยนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะใช้ partner ตัวเดิม เจ้าเก่า นะครับ เวลารีวิวผมต้องใช้ partner ตัวนี้นะครับ อ่า วิธีการปลดล็อกของ Heavendoor นะครับ ก็เราต้องปลดล็อก Beyond สามเพลงที่แล้ว ก็คือ Kanagawa Cyber Culvert อ่า Qualia แล้วก็ Antithese ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อก Heavendoor ได้นะครับผม นะแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะครับ อย่าลืมซื้อแพ็ค Adverse Prelude ด้วยนะครับ เพราะว่าเพลงนี้เป็นแพ็คเสียตังค์นะครับ ห้าร้อยมั้งหรือสี่ร้อยเนี่ยแหละเมมนะเมมนะ ตีราคาไทยก็ร้อยกว่า ถ้าพร้อมแล้วก็ก่อนก่อนก่อนเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังผมตะโกนได้เลยครับ ตะโกนเลยเหรอ <laughs> แล้วมาดูนะว่าเพลงที่ยอมนุษย์หรือเปล่า อ่า โอเค เอ้ย โอเค ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ เฮ้ย อะไร เอาเอาอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย สี่นิ้ว <laughs> มีสี่นิ้วนะครับ อุ้ย <laughs> โอ้ควายโอ้ตายหาควายทำไมเนี่ย อ๋อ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  โอ้โอ้อะไรเนี่ย โอเค กดค้างได้ใช่ไหมเฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ไปไม่เป็นเลยเพลงนี้ โอ้โห โอเค โอเค อันนี้ยังปกติอยู่นะครับ แต่เหมือนจะรัวกว่าเดิมมากปะ แต่เหมือนจะรัวกว่าเดิมนะ โอ้โห โทรศัพท์พังแน่เลย รัวกว่าเดิมอะ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย จะผ่านไหมเอาผ่าน โอเค เพลงเฮียอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ อันนี้คือความรู้สึกแรกนะครับ ก็คือยากแหละ นะโน้ตตั้งพันห้าร้อยสองตัวเนาะ นะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นยอดมนุษย์มากนะครับ แค่ว่ารัว ผมไม่ค่อยชอบโน้ตรัวด้วยสิ <laughs> โอ้ยใครเล่นวะ โอเคนะครับ ก็ความรู้สึกแรกนะ ก็ยากพอควรเลยนะครับ ถ้าไม่เล่น ถ้าไม่เล่นบ่อยๆ แต่ถ้าเล่นไปผมคิดว่า มีโอกาสได้เอกด้วย คิดว่านะ ถ้าจับจังหวะได้นะ แต่ไอ้ท่อนสุดท้ายนี่คงไม่ใช่แล้ว รัวรัว นะเก้าบวกว่ารัวแล้วนะสิบบวกนี่รัวกว่านะครับ <laughs> นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันผม part ต่อไปเนี่ยมันแน่นอน เพราะว่า ผมคิดว่ามันเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม ผมคิดว่าเพลงเพลงต่อไปเนี่ยสิบเอ็ดแน่เลย นะครับ แพ็กบาติซึมด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาชมกันใน part ต่อไปนะฮะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป นะครับ ก็สวัสดีสวัสดีครับ Goodbye.